เอาหิ้ว ปล่อยไว้อันนั้นมันรัดรัดขารัดขารัด
เอาหิ้วพอพอพอ
พอพอพอ
เอาสี่คนหาม หนึ่งสองไป เอาไป
ไปคันโมก
สัตว์ เข้ามากันยังไงวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวคันนี้ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวคันนี้ไปโรงพยาบาล
คันไหนลงอ่ะ
เดี๋ยวคันนี้ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน คันนี้ไปโรงพยาบาลเหมือนกันไปเอาเขาไปเอาอุปกรณ์คืนที่โรงพยาบาล
ตอบนี้ตอบ
สอง
แล้ว
โอ้แล้ว
คันไหนลงคันไหนลง คันไหนคันที่เกิดเหตุคันไหน
นี่
คันนี้หรือคันนู้นคันนู้น
คันไหน
คันนู้นคันนู้นคันนู้น
เอาคันนี้ของใครอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย
ไปเราชี้เอาชี้ใหญ่อะ
คันนี้รถตรวจการ
เลิก ว่าทำไมรถคุ้นคุ้นรถคุ้นคุ้น ทำสีตั้งแต่วันไหนเนี่ย
คันนี้กับคันดำนู่น
ผู้ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งรายมีอาการ
ไม่มีอะไรหรอกตำรวจมาเขาก็
และมีอาการน่าป่วยผิด